บรรยากาศในสวนป่าสาธิตนี่ร่มรื่นเย็นสบายดีจังเลยนะครับพ่อ
อืมใช่แล้วล่ะลูก ที่ไหนมีป่าแสดงว่าที่นั่นมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ และถ้าเราสามารถจัดการน้ำที่อุดมสมบูรณ์นั้นได้ เราก็จะสามารถมีพลังงานจากน้ำไว้ใช้ได้อีกด้วยนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ และผลที่ได้ตามมาจากแนวทางของพระองค์ก็คือ เกษตรกรมีน้ำไว้ใช้ทั้งดื่มกิน สามารถใช้ในการทำเกษตรกรรมได้อย่างเพียงพอมากขึ้น นอกจากนั้นแล้วเรายังมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระองค์ตามมาอีกด้วย ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ยังประโยชน์สุขให้กับพระสงฆ์นิกรทั่วหล้า เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับชาวไทยทุกคน และถึงแม้ว่าเราจะมีพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดไว้ใช้ แต่เราก็ไม่ควรละเลยเรื่องความประหยัดนะลูก
ครับพ่อ
เมืองไทย เมืองแห่งพลังงานทดแทน กระทรวงพลังงาน